คือ คำถามที่เมื่อกี้ที่พูดเนี่ย มันเป็นคำถามที่แสดงให้เห็นว่าถ้าเราเป็นแกนนำ เราต้องตอบคำถามนี้ได้ เราต้องตอบคำถามนี้ได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราทำโรงเรียนสำหรับผู้ปฏิบัติงาน ก็หมายถึงโรงเรียนที่เพาะบ่มเพาะแกนนำ เพราะว่าการต่อสู้ มันได้มีพัฒนาการ มาเป็นขั้นตอน แรกเลยจากเราไม่มีแนวทางนโยบาย หลักนโยบายจนกระทั่งเรามี แล้วก็มียุทธศาสตร์ยุทธวิธีเนี่ยเรามีหมดเป้าหมายยุทธศาสตร์ก็มีแต่ดังที่ได้บอกแล้ววันนั้นถามในที่ประชุมที่เดนมาร์กอะถามว่ามีใครเคยอ่านบ้าง ไม่มีเลยสักคน ที่เดนมาร์กนะที่ประชุมคนมาตั้งหลายสิบถามว่ามีใครเคยเห็น แนวทางนโยบายหลักนโยบายเป้าหมายยุทธศาสตร์ของนปชบ้าง ไม่มีเลย แล้วถ้าไม่มีเลยแล้วคุณเป็นคนเสื้อแดง แล้วเวลามีใครโจมตีด่าว่าเนี่ยคุณจะไปรับมือเขาได้ยังไงเพราะคุณยังไม่รู้เลยว่า นโยบายของนปช เป้าหมายนปช การก้าวเดินของนปชเดินอย่างไร อย่างคำถามเมื่อกี้ ยกตัวอย่างนะ ยกคำถามเมื่อกี้เนี่ย นะมันเป็นคำถามซึ่งเรียกว่าเป็นวาทกรรมของการทำลายกันง่ายๆ คุณคุณไม่รู้เลยเหรอว่า ฝ่ายบริหารมีอำนาจอะไรบ้าง คุณไม่รู้เลยเหรอว่าฝ่ายนิติบัญญัติมีอำนาจอะไรบ้างแล้วคุณไม่รู้เลยเหรอว่าฝ่ายตุลาการมีอำนาจอะไรบ้าง อำนาจที่เป็นอำนาจตุลาการแล้วคุณยังมาบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นรัฐบาลทำไมทำไม่ได้ อันนี้มันเป็นพื้นฐานของการที่เราต้องรู้เลยว่าในรัฐในบ้านเรานั้นเขาแบ่งอำนาจเป็นสามฝ่าย อำนาจสองฝ่ายคือนิติบัญญัติกับบริหารนั้นยึดโยงกับประชาชน แต่อำนาจตุลาการนั้นไม่ได้ยึดโยงกองทัพก็ไม่ได้ยึดโยงแล้วถ้าเป็นนปชจริงเนี่ยต้องฟังอาจารย์ธิดาได้ทุกวันเลยว่า คุณมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณได้อำนาจรัฐ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ประชาธิปไตยที่ว่าเนี่ยให้คุณได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นเพราะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าคุณเป็นคนเสื้อแดงคุณต้องรู้ว่ารัฐไทยขณะนี้เป็นรัฐของระบอบอำมาตย์ถ้ามันเป็นประชาธิปไตยถ้ารัฐบาลทำได้หมดจะมาเป็นคนเสื้อแดงหาพระแสงอะไร
ถูกต้องค่ะ
ใช่เปล่า ก็เพราะอย่างนี้เลยสิพวกกูจึงต้องมาเป็นคนเสื้อแดง
ถูกค่ะถูกมากมากเลยนี่แหละ
เพราะว่า เลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาลแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละ
จริงๆเนี่ย ถ้าคนติดตามนะจะรู้
นี่แหละเราต้องตอบเขาให้ได้อย่างนี้เลย คุณรู้หรือเปล่าหนึ่งอำนาจมีสามอำนาจและในสามอำนาจนี้แม้กระทั่งอำนาจฝ่ายบริหารก็ไม่ได้มีที่แท้จริงเพราะรัฐที่แท้จริงคือรัฐของระบอบอำมาตย์ อาจารย์ธิดาเนี่ยยังต้องมาทะเลาะเมื่อกี้เล่าให้น้องพวกน้องๆฟัง ก็อีแค่เอาคนเนี่ย ให้ไปอยู่ในคุกหลักสี่เนี่ย
ยังทำไม่ได้
มันยังบอกว่าไม่ได้อะ มันยังบอกไม่ได้ มันบอกว่าก็บอกว่าจะต้องเป็น คนที่มีความขัดแย้งทางการเมืองเท่านั้น แล้วก็มันถึงตั้งคำถามคนที่ด่าพระเจ้าอยู่หัวคุณคิดว่าเป็นคนที่มีความขัดแย้งทางการเมืองนี่ถามอาจารย์ธิดาอาจารย์ธิดาเลยตอบว่าใช่ค่ะ ทุบโต๊ะแบบนี้ด้วย ในที่ประชุม ใช่
จริงเคยเห็นเคยเห็นอาจารย์แกไปนะเคย
แต่ไอ้เวรพวกนี้เวลามันด่า ถามว่ามันกล้าพูดไหมถ้าเวลามันไปเจออธิบดีนั่งเต็มอ่ะ มันไม่กล้า เราก็เลยยันต่อไปอีกพูดแค่นี้แล้วตบต่อว่า เขายังไม่ได้ ศาลยังไม่ได้พิพากษา คุณไม่สิทธิ์อะไรคุณจะไปจัดการพิพากษาเขาอย่างนั้นทำไมถึงคุณไม่ให้เขาไป เราก็ว่าไปหลายๆอย่างนะแต่ว่าเอาเป็นว่า เวลาสู้กันต้องสู้กันถึงพริกถึงขิง เราต้องอธิบายเขาถ้ามันเป็นรัฐ ที่เราเลือกเป็นรัฐบาลแล้วรัฐบาลมีอำนาจทำทุกอย่างกูไม่ต้องเป็นเสื้อแดงแล้วจบเลย จบเลยไปนอนทำมาหากินเรื่องอะไรใช่หรือเปล่า ว่ารัฐบาลทำได้ทุกอย่างแล้วนี่ก็เพราะมันทำไม่ได้สิที่เนี่ยถึงต้องสู้ แล้วเมื่อไหร่ ประเทศนี้ไม่มีรัฐประหารไม่ว่าจะรูปแบบแบบไหน รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งประชาชนมีอำนาจในการทำการอย่างแท้จริงเราก็จะได้กลับไปนอนบ้าน สบาย ใช่หรือเปล่า ก็เพราะมันไม่ใช่นะสิเพราะฉะนั้นมึงจะมาด่ารัฐบาลนี่เราพูดแทนรัฐบาลได้ ถูกไหมนี่นี่ปกตินปชไม่อยากจะไปปกป้องรัฐบาลนะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องอธิบาย
ถูกต้องค่ะอาจารย์ถูกต้องนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากเลยค่ะ
เวลาคนอื่นบอกว่าเราต้องปกป้องรัฐบาล
บางคน บางคนเขาไม่เข้าใจ
อาจารย์ไม่ใช้คำว่าปกป้องเลย
ไม่ได้ปกป้องแต่อาจารย์
เราไม่จำเป็นต้องไปปกป้องรัฐบาล
ใช่
แต่เราต้องการ ที่จะปกป้องอำนาจของประชาชน
อย่างน้อยก็ยังยังดีกว่า
เพราะอำนาจประชาชนตั้งรัฐบาล
นะ
รัฐบาลนี้ต้องทำในนามของประชาชนประชาชนต้องสามารถจัดการกับรัฐบาลและสภานิติบัญญัติได้ไม่ใช่กลไกอำมาตย์มาจัดการแบบที่เป็นอยู่ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่ว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงอาจจะต้องมีโรงเรียนหรือเราต้องมีการพูดคุย เพราะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้องมาจากคนละทิศคนละทางบางทีเป็นไปไม่ได้ที่จะ สามารถจะไป ไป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 ตอบโต้อ่าแต่บอกได้อย่างหนึ่ง คุณอย่ากลัวเลยว่าคุณไม่ใช่ปัญญาชน คุณอย่ากลัวเลยว่าคุณไม่ใช่ด็อกเตอร์ ไม่ต้องไปกลัว ไอ้พวกที่มันเป็นด็อกเตอร์เป็นปัญญาชนนะวิชาที่มันเรียนเนี่ยมันเรียนจากอะไรรู้ไหม จากโรงเรียนของคนที่เป็นคนปกครองประชาชน โรงเรียนของมันไม่ใช่โรงเรียนของประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสอนนั้นน่ะล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้อง คุณดูอธิการนิด้าสิ
เออ
คนเสื้อแดง
สุรพลทิติไกรพจน์นี่แหละ
อ่าหรือว่าสมบัติ
ธำรงธัญวงศ์
นะ ธำรงธัญวงศ์คนเสื้อแดงชาวบ้านเนี่ย
เออ
ด่าได้เลย
สมคิดเลิศไพฑูรย์นี่
เพราะว่าดูถูกเขาได้เลยคุณจบด็อกเตอร์คุณเป็นอธิการนิด้าก็ตามแต่จุดยืนของคุณไม่ได้อยู่กับประชาชนพูดออกมาแล้วฟังไม่ได้เลย นี่อาจารย์ธิดาเคยเข้าในที่ประชุมตอนนั้นนานแล้วยังไม่มีเสื้อแดง คนมาจากออกซ์ฟอร์ดเคมบริดจ์อะไรเต็มไปหมดเลยนะโต๊ะเนี่ยตั้งเต็มเลยนะนั่งกันอยู่เต็ม กำลังพูดเรื่อง เขามาตรวจสอบทบวงมหาลัยเรื่องยุทธศาสตร์ประเทศแล้วบังเอิญตอนนั้นไปเป็นที่ปรึกษาก็แก๊กอะให้สุธรรมแสงประทุมที่ปรึกษาแบบไม่มีเงินเดือนอะ เข้ามานั่งนะ แล้ว เวลามาพูดอะไรกันกับเราทั้งหมดเชื่อไหมว่าที่อาจารย์ธิดาพูดนะพวกนี้แทบตกเก้าอี้หมดเลย พวกนี้ เป็นด็อกเตอร์จากมหาลัยดังต่างประเทศทั้งหมดเลยถามว่าทำไม เขาสู้เราไม่ได้ ทั้งที่เขาเรียนมาถึงขนาดนี้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาจุดยืนของเขาเวลาพูดเนี่ยเขาพูดเฉพาะ เรื่องของหน่วยงานเขาเฉพาะส่วนของเขา คือวิธีคิดและจุดยืนของเขานั้นน่ะยังไม่ใช่จุดยืนของประชาชน คนที่พูดจุดยืนผลประโยชน์ส่วนตัวมาพูดกับคนที่มีจุดยืนผลประโยชน์ประชาชนนะมันแพ้เราหมดเลย รับรองเลยไม่มีทางได้กินเลย เพราะว่าจุดยืนที่ต่างกันเราพูดใจเราใหญ่กว่า การเสียสละของเราสูงกว่า เวลาเราพูดเนี่ยถึงแม้เขาจะเรียนสูงมาขนาดไหนไม่มีทางสู้เราได้ สำคัญว่าเรามีจุดยืนจริง และเราทำเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำพูดของเรามันจะสะท้อนคือความคิดเนี่ยมันจะทำให้การปฏิบัติและคำพูดของเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นพี่น้องนะเวลาอาจารย์ธิดาได้ยินว่าพี่น้อง อาจจะเป็นห่วงว่าตัวเองไม่ได้เป็นปัญญาชนนะ ต้องขอยืนยันทุกครั้งว่าโปรดอย่า อย่าลดตัวเอง เพียงแค่เราทำเพื่อส่วนรวมนะ และเพื่อประเทศจริงๆเนี่ยนะแค่นี้เราก็ยิ่งใหญ่พอแล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเรียนเพราะวิชาที่มันเรียนนะเหลวไหลนั่นแหละเสียเปล่า
ก็ใช่ค่ะหมายถึง
สู้ของเราไม่ได้เพราะเราเปิดโรงเรียนอย่างเงี้ยนะ
คือของเขามันมีแต่ทฤษฎีของเรามันปฏิบัติมันต่างกันอยู่แล้ว
แล้วเออ ไม่ใช่คุณต้องถามว่าทฤษฎีของใคร ทฤษฎีของใครมีหลายคนเขาบอกอยากจะมาเป็นอาจารย์โรงเรียนนปชอาจารย์ธิดามองหน้าเฉยๆไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกผมจบรัฐศาสตร์มาผมจบไอ้นี่มา เราอยากจะบอกในใจว่ารู้เรียนวิชาของใครมารัฐศาสตร์ก็รัฐศาสตร์ของ อเมริการัฐศาสตร์ของเอ่อระระบอบอำมาตย์เรื่องอะไรว่าจะเอามาสอนโรงเรียนนปช นี่มันโรงเรียนประชาชนคนที่มาสอนมันต้องเป็นนักต่อสู้ของประชาชน
อาจารย์ของออกเหล็กนะคะ
เราต้องเอาบทเรียน นั่นแหละไอ้พวกออกเหล็กนั่นแหละนะคุณดูณัฐวุฒิกับจตุพรเขาเรียนอะไร
ค่ะ
เขายังดูถูกไอ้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 อภิสิทธิ์ได้
ไอ้มาร์ค
เขาก็เลยเรียกมันออกเหล็กนั่นแหละ มันจบออกฟอร์ดก็เรียกมันออกเหล็กดูถูกได้ไงดูถูกได้เพราะ รู้เลยว่ามันเป็นคนของอำมาตย์มันทำงานให้ระบอบอำมาตย์เพราะนั้นคุณต้องมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าจุดยืนของเราถูกต้อง
แล้วระบาย
นะแล้ววิธีคิดของเราถูกต้องนะ คุณไม่ต้องไปแคร์ มันจะจบบ้าบอคอแตกมาจากไหน
ตั้งแต่มา ออกไปมั่งหรือยัง
หรือเราจะไม่จบอะไรเลยก็ตามทุกวันนี้จาธิดามีความสุขมากเลยวันที่แล้วยี่สิบสี่มิถุนา
ไม่นี่เหรอ
จัดเรียนประวัติศาสตร์เลย ตั้งแต่แปดสิบปีโอ้โห คนลากยานนั้นนั่งอย่างเงี้ย เราก็นั่งมองไอ้จะลุกไหม เพราะว่ามันมันเป็นมันค่อนข้างเป็นหลักการเป็นทฤษฎีเป็นประวัติศาสตร์ไม่ใช่ณัฐวุฒิมาพูดแล้วหัวเราะใช่ไหมมันอาจจะดูไม่ดึงดูดนะเราก็นั่งมองก็คอยมองไอ้พวกนี้มันลุกขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบทำนองนี้นะ
อืม
พบว่าประชาชนตรึงเลย ตรึงเลยและนี่คือความสุขอย่างยิ่งเลยเวลาเราเปิดโรงเรียนนปชหนึ่งหรือเวลาจัดศึกษาในทีวีแล้วเราถามเขาเขาบอก เข้าใจง่าย เขาไม่มีปัญหา เขามีความเข้าใจ แปลว่าอะไรมันไม่ต้องไปจบอะไร มันไม่ต้องจบอะไร
ใครคะ
นะเพราะฉะนั้นต้องฝากพี่น้องว่าอย่าไปรู้สึกมีปมด้อย ว่าโอ้ยคนนี้เขาจบด็อกเตอร์
ระวัง มันเสียง
เออ
มา
ดัง
อย่าไปรู้สึก
พอเขาพูดแล้วเราก็ไม่รู้จะไปตอบเขายังไง
เขาโดนด่า
เถียงได้เถียงเลย
ระวังนั่นแหละ
นะ เถียงวันนี้รู้สึกว่าเขายัง เราเถียงยังดูไม่ดีวันหลังเอาใหม่นะเอาใหม่
ตำราไอ้
เอาใหม่
ไอ้ ตำรวจอะไรนะจ่าจ่า
อ่าจ่าสิ
จ่า
อ่าแบบจ่าประสิทธิ์แต่ใครจะว่ายังไงอ่ะ
จ่า จ่าสยาม
เขาก็เอาของเขาไปตามเรื่องของเขาแน่นอนนะนะแล้วผลสุดท้ายกลายเป็นว่าอภิสิทธิ์ต้องมาล้อเลียนจ่าประสิทธิ์เห็นไหมฮะเนี่ย
ไม่ขำเลยอ่ะ ไม่ขำ ดูยังไงก็ไม่ขำ
เขาทำลายตัวเขาเองอ่ะ
คือคือด้านหนึ่งคือเขาดูถูกนะเขาดูถูกจ่าประสิทธิ์นะดูถูกจ่าประสิทธิ์แต่ว่าเอาละมันก็เป็นมุมมองนะแต่ว่าอยากจะให้กำลังใจพวกเรา
อภิสิทธิ์ทำลายตัวเขาเอง
ว่าอย่าไปคิดว่าเราเรียนน้อย นะเพราะวิชาที่พวกนั้นเรียนนะมันเรียนจนมันแก่ มันเป็นวิชาที่เหลวไหล เพราะเป็นวิชาที่สอนให้พวกเขานะ ทำยังไงจะได้ประโยชน์ของส่วนตัวกับพรรคพวก มันเรียนให้ตายเนี่ยจนกระทั่งมันตายไปในหลุมฝังศพแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์กับโลกนี้ มันมีแต่จะสร้างคนเห็นแก่ตัวมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นอย่าไปอิจฉาเลยต้องบอกโอ้โหอุตส่าห์โง่เรียนจนถึงขนาดนี้ หลายคนนะเดี๋ยวนี้มาเป็นแกนนำนปชหรืออะไรเนี่ยก็ยังอยากจะไปเรียนไอ้พวกนี้ด้าไปเรียนอะไรพวกนี้ปริญญาโทปริญญาเอกอาจารย์ก็ยัง สงสัยเลยว่าเขาจะมีเวลา แล้ว ไอ้พวกนั้นสอนเนี่ยแล้วคนไปเรียนมันรู้หมดแล้วเนี่ยแล้วมันจะรู้สึกยังไงกับครู นะว่าครูสอนงี้แล้วอาจจะรับไม่ได้ รับไม่ได้ นะ ก็ไม่มีอะไรนอกจากอยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจและก็อยากจะบอกว่า จุดยืนเนี่ย ที่เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยสำคัญที่สุด แล้วมันจะช่วยเราได้ไม่ว่ายามที่เราผิดพลาด ยามที่เราทำงานผิดหรือมีความบกพร่องอะไรก็ตาม ถ้าเรามีความตั้งใจจริงที่เราจะทำงานให้เกิด ผลประโยชน์ส่วนรวมจริงๆมันจะช่วยเราได้ที่เขาบอกว่ามีพระคุ้มครองเนี่ยนี่คืออย่างนี้ ก็คือว่าคุณงามความดีกับสิ่งที่เราเสียสละทำงานเนี่ยให้กับประชาชนนั่นแหละมันจะเป็นเกราะคุ้มครองเรา นะเพราะฉะนั้น ก็ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยากให้กำลังใจ อยากให้กำลังใจแล้วก็ ความคุ้มครองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันมันมัน ไม่ว่าคุณจะไปสวดมนต์อ้อนวอนอย่างไรอ่ะคนบางคนสวดมนต์อ้อนวอนแต่โกงคนหรือเล่นงานคนทุกวันเนี่ยถามว่าพระที่ไหนจะไปคุ้มครอง พระคุ้มครองก็ต้องคุ้มครองคนที่ดีจริงไม่ใช่ดีแบบเขาเพราะนั้นในขณะนี้อาจารย์ที่ได้ใช้คำพูดว่าเป็นบทสุดท้ายนะ เป็นบทสุดท้ายของ สิ่งที่เราเรียกว่าระบอบอำมาตย์ที่มัน ยังจัดการกับเราอยู่อะนะแล้วอาจารย์รู้ว่ามันมันหนักนะ อาจารย์ถึงได้มาถึงนี่ก็เลยขอให้พวกเราช่วย คุณหมอเหวงก็ไปพูดลงในเรื่องภาระหน้าที่ โอเคอันนั้นก็ใช่แต่เฉพาะหน้าขณะนี้เนี่ยอาจารย์อยากให้คุณแบ่ง คือในการทำงานนะมันมี มันมีนะไม่ว่าเรื่องส่วนตัวส่วนรวมนั่นอย่างหนึ่ง ส่วนตัวส่วนรวมนั่นอย่างหนึ่งแล้วส่วนรวมต้องเป็นหลัก นะ งานด่วนไม่ด่วน คือเรียกว่าจัดลำดับ ว่าอะไรด่วน สำคัญไม่สำคัญ งานด่วนที่สำคัญ งาน สำคัญที่ไม่ด่วน คุณต้องทำงานด่วนที่สำคัญก่อนถูกไหม งานบางอย่างสำคัญแต่ไม่ด่วน คุณก็ต้องเอาไว้แต่ไม่ใช่ไม่ทำ งานนะ งานสำคัญที่ไม่ด่วน แล้วก็งานที่เราคงไม่ทำเลยคือทั้งไม่สำคัญทั้งไม่ด่วนบางอย่างงานด่วนแต่ไม่สำคัญ คุณจะจัดมันยังไงงานด่วนไม่สำคัญกับงานด่วนสำคัญคุณต้องเอางานด่วนสำคัญก่อนถูกไหม แล้วงานด่วนที่ไม่สำคัญรองลงมา จากนั้นจะถึงตามอันดับสามคืองานสำคัญแต่ไม่ด่วน อันดับสี่ก็คือทั้งไม่ด่วนไม่สำคัญด้วย นะแต่บางครั้งเราไปทำงานนี้ก่อนเพราะว่ามีคนมาถึงก็มาจับยัดใส่มือ คนอื่นขี้เกียจเอามาจับยัดใส่มือพอเพื่อนเอามายัดใส่มือเราก็เลย หรือเจ้านายมาใส่ยัดใส่มือเราก็เลยทำไปก่อนแต่ขอให้ขณะนี้ทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้เพราะว่ามันเกิดภาวะวิกฤต เพราะนั้นคุณต้องจัดให้ได้ นะว่างานสำคัญที่ด่วน งานสำคัญที่ไม่ด่วน รองลงมานะงานด่วนที่ไม่สำคัญแต่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ มีความรำคาญนะงานด่วนคุณเอาก่อน งานด่วนคุณเอาก่อนแล้วก็แล้วกัน นะงานด่วนคุณเอาก่อน แล้วแต่เอาอันที่สำคัญก่อน แต่ส่วนสำคัญที่ไม่ด่วนนั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นทำไปแต่สามารถใช้เวลาได้ เพราะนั่นเหมือนกับเรื่องพวกเราสมมติ สมมติว่ามันเกิดรัฐประหารมันจับจะจับตู่เข้าคุกเรื่องโรงเรียนของคุณก็อาจจะต้องพับเอาไว้ก่อน ถูกไหมเป็นเรื่องงานโรงเรียนเป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่ด่วน คือหมายความว่าค่อยๆทำไปได้ แล้วเราก็ดัดแปลงได้เพราะนั้นที่ฝากเอาไว้ก็คือว่า คุณต้องจัด priority นี้ด้วย แล้วต้องยืดหยุ่นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าเราตั้งไว้แบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าในการต่อสู้นั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ก็ เฉพาะหน้าปัญหาการต่อต้านรัฐประหาร การหนุนช่วย ที่ ฝั่งอำมาตย์จะกระทำต่อประชาชนนั้นน่ะ ถือว่าเป็นงานสำคัญและด่วน ที่ต้องทำก่อน ที่ต้องทำก่อนนะฮะส่วนงานด่วนอย่างอื่นนะอาจจะไม่สำคัญมากเนี่ยแต่ว่าไม่จะจะเรียกว่าไม่สำคัญเลยก็ไม่ได้เนี่ยปัญหาการจัดองค์กรของเรา การจัดองค์กรของเราการประสานงานเครือข่ายข่าวสาร นะระหว่างพวกคุณในประเทศต่างๆและกับส่วนกลาง และในกรณีที่ส่วนกลางมีปัญหาคุณจะทำอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นี่ยังไม่ได้ไปพูดที่องค์กรอื่นนะมาพูดที่นปชยุโรปก่อนนะ ต้องต้องฝากเอาไว้นะก็ก็คิดว่าคงเยอะแล้วมั้งนะ
ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ก็
เดี๋ยว